ด้วยบุญบารมีที่สะสมมาทั้งหมดนี้ ขอให้ไม่ซ้ำนะคะ อุ้ย พามาเดินเล่นดู art toy ที่เมกะพลาซ่าจ้า ที่นี่มันคืออาณาจักรฉ่ำมงมาก เยอะมากเยอะมาเยอะไก่เยอะกอง รวมคนคนรักของจุ่ม
Wow.
มึงบ้าไปแล้วกล่องสุ่มเยอะมาก ชินจังยังไม่ได้ตัวนี้ แล้วก็ยังไม่ได้ตัวนู้น นี่ อันนี้หมดแล้วจ้า แต่น้องน่ารักเหมือนไอดอลเลย อันนี้เป็นแบบกล่องสุ่มตุ๊กตาเซเลอร์มูนมี8ตัวปะ เออ มี8ตัวแต่ฉันไม่อินอ่ะน้องไม่ค่อยน่ารักเลยอ่ะ ในที่สุดเจอที่เมกะค่ะถูกกว่าญี่ปุ่นอีก เอาไหม ผมใจกูละคู่กันแล้ว ไปกันต่อ หลังจากที่จุ่มมา2จุ่มแล้ว เจอซ้ำกัน เปิดการก่อนเลยไหมล่ะ อุ้ยซ้ำเหรอ เชี่ย โอ้ตายละซ้ำค่ะจูปิเตอร์ทำ2แล้วนะแทนใจ มันต้องได้ดิวะ ไม่ซ้ำไม่ซ้ำจ้า อีกสักตัวไหม พอละ ในที่สุดก็ได้หยิบมาแล้ว1กล่องตัวกล่องสุดท้ายด้วยหอยไม่ซ้ำนะ พอละ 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 นี่หลังจากที่เราเปิดกล่องจุ่ม Pop Mart ของคอลเลคชันเซเลอร์มูนที่เมกะพลาซ่าไปแล้ว2กล่องใช่ไหม แล้วก็เอาอีกกล่องหนึ่งมาเปิดที่บ้านกันจ้า ดูสิว่ามันจะได้ตัวซ้ำไหม มาลุ้นกัน ด้วยบุญบารมีที่สะสมมา ทั้งหมดนี้ ขอให้ไม่ซ้ำนะคะ เราเช็คการ์ดเนาะ อุ้ย เซเลวี โอ้ยซ้ำอีกแล้วเมื่อคุณเอ๋ย เสียใจอ่ะ ไปหาต่อแล้วกันเนาะคราวนี้ต้องไม่พลาดแล้วแหละไม่ซื้อแบบเช็คการ์ดแล้วกัน บาย